โอ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง โอ้โหไหวไหมเนี่ย
Are you ready?
Putang ina! Si Optimus Prime!
ก็สวัสดีครับพบกับเมียวเกมมิ่งนะครับวันนี้มาเล่นเกม Dead Frontier สอง นะครับไปรับชมกันเลย Yeah. โอเคฮาวเวอร์บูโอ้โหจังหวะดีจัด เดี๋ยวนะเพื่อนขอเติมเลือดแป๊บ โอ้โหเข้ามากำลังแบบนัวจัดโอ้ยโอ้ย อืออืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 นะ ใจเย็นนะใจเย็นนะเอ้ย โอ้โห นี่วิ่งจัง วิ่งจัง มาถึงก็ไอเอาโพสดีเฟนส์เลย อืมอีกสิบเอ็ดนาที โอเค เอ้ย เอาอุตส่าห์ยิงดัก โอเค ชึบ อือหือโอ้โหยิงไม่โดน โอ้ อ๋อเฮ้ยเพื่อนยิงรัวจังอะเพื่อนอ๋อปืนไอ้นี่รัวอยู่แล้ว นี่แน่ทีไปก่อนแล้วก็ยิง เพื่อนระวังหลังอืมโอเค อืม ยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายใช่ไหม รู้หรอก อืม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  โอ้ยเดี๋ยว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  โอเค อืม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 อะไรแวบแวบแวบ อืม อีกสามสิบวิสุดท้าย เยี่ยม อืม เอา level up ตอนไหนครับเนี่ย level up เฉย อืมสาม สี่แปดสาม มาลองดูกันว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไหมครับสี่แปดสามนะ โอเคหมดแล้วเวลา Harbourbook Memorial Hospital นะครับ โอเค แปวไม่ได้ สี่แปดสาม หรือได้ ได้สิบเอ็ดเหรอ คงไม่ใช่มั้ง โอ้โห กระสุนล่อซะหมดคลังเลยครับ เอ่อ คุณ เอ้ย sprint cooldown movement อันนี้กลางๆ นี่ค่อนข้างที่จะแย่มั้ง ไปขายให้หมดแล้วกัน พอดีเลย trader โอเค ขาย scrap ขาย อืม scrap แพงกว่า ชึบ ขายไป ขายไป ไอ้อันนี้เดี๋ยวไปรวมกองค่อยขาย โอ้โห เดี๋ยวอัพ skill อะไรก่อนดี อ๋อ เออ ลืม ก็ไอกิจกรรมเมื่อกี้นะครับ Defense Outpost นะ อืม กิจกรรม Defense Outpost เมื่อกี้ก็คือได้ อ่า buff มานะครับ นี่ สองชั่วโมงนะ บวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เพิ่มการหากระสุน น้ำมัน Elite กับ Unique ของม่วงกับของทองนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีเวลา สอง ชั่วโมง ต้องไปดูในคอมเมนต์ของ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ มีคน มีเพื่อนๆเราคอมเมนต์มาบอกว่ามันต้องฆ่ากี่ประมาณกี่ตัวถึงจะได้ที buff อันเนี้ย อืม มันมีบอกอยู่ โอเค งั้นเรามาอัพ skill กันดีกว่า ครบแล้วนะ ไออันนั้น ต่อมา อัพเป็นอะไรดี อันนี้ผมอัพตามเพื่อนที่ อ่า คอมเมนต์บอกผมมาเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลมากเลย แบบเห็นต่างกันมากระหว่างตัวเก่าที่เล่นเป็นสาย melee อ่ะ ตอนนี้เล่นเป็นสายปืนแบบรู้สึกอะไรก็ง่ายชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย มี jog มี sprint มี root marksman quick shot อันนี้ก็คือยังเล่นได้ปืนทุกอันอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเราจะไปเล่นปืนอะไรเดี๋ยวเราก็ไปอัพอีกทีหนึ่งว่าไอเนี่ยอย่างพวก pistol อะไรเงี้ยอาจจะไปต้องไปอัพเพิ่มอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ที่ผมดูผมกะว่าจะเล่นเป็นอะไรปืนอะไรก็ได้ที่มัน headshot เยอะๆ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน งั้นเอาอันนี้ไปก่อน Quick Reflex อ่ะช่วยให้เอ่อ dodge cooldown ลดลง จังหวะ space bar เนี่ย ไอ้ตรง cooldown ข้างล่างทางซ้ายเนี่ย มันจะรีไวขึ้น ฉะนั้นตอนจังหวะบอสหรือมอนหรือซอมบี้มันจะตบอะเรากดปุ๊บ มันจะไม่โดนเลย ต้องกะจังหวะดีๆ ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราแบบนะ โอเค เดี๋ยวจัดของแป๊บ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามารับ quest board กันก่อนเลยแล้วกัน อ่า start all mission อ่า ตอนนี้มีแปด mission นะ โอเค ประมาณนี้ อ่า ฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินไหม <coughs> ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลได้
ปะ
ได้ยินครับ ได้ยิน ได้ยินผม ได้ยินพี่ปะ
โอเคครับได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เดี๋ยวไปทำ quest นั้นก่อนไหมล่ะ อ่า quest ของเมืองเนี้ย ไล่ quest ให้หมดเลย แล้วก็ เพราะพี่ก็เพิ่งรับ quest มาเหมือนกัน เดี๋ยวไล่ quest หมดปุ๊บ
มี
แล้วก็ไปทำ quest ม่วงกันโซนม่วง
มีไกลมีไกลสุดอยู่ที่เวลสามสิบกับ ใกล้สุดอยู่เวลสิบครับที่ง่ายๆนะ
อ๋อได้
กับยากไปเลย
ได้ได้รับรับหมดเลย รับหมดเลย เนี่ย ตรง Naughty Board น่ะ
รับไปแล้ว ผมรับไปแล้วเดี๋ยวผมเอากระสุนแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนปืนด้วย
มีต่อ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตอนนี้มีแปดแปด quest นะของพี่อ่ะ ของเวียมีกี่ quest มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ quest มี quest ที่นี่มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับ
อ๋อ โอเค พี่ว่ายังไงไททันแม่งโหดสุดอะสำหรับพี่ตอนนี้ <laughs> แม่งวิ่งน่ากลัวชิบหายเลย ไอตัวใหญ่ๆอะ
สำหรับผมไท ไททันถ้าเกิดอัพจ็อกกิ้งตันมันง่ายมากเลยอ่ะเราวิ่งเราวิ่งไปตีถ้าเกิดอัพอ่าไอจ็อกกิ้งกับสาย
เหรอ
melee อ่ะพี่
อ่ะฮะ
ตีบอสได้ง่ายๆเลย
เหรอ อ๋อ
ถ้าใช้ถ้าใช้อาวุธจำพวกที่ว่าตีไวๆอ่ะเช่นไม้เบสบอลพวกนี้อ่ะพี่
อ๋อ
สาย melee จะอยู่ง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โซนม่วงใกล้ๆ <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่ไหวนะ เบียร์จำได้ป่ะไอตัวที่มันเป็นตัวเหมือนมีเขาอะที่วิ่งไวๆอะ
อืม
เนี่ย อันเนี้ยไม่น่าไหว ไปอันนั้นไหม quest ม่วงก่อนไหมไอตรง อ่า ทางขวา ตรงโซนสี่สิบอะที่ให้ค่า อ่า ออฟ ออปติก อะไรเนี่ย ไอตัวน่าจะเป็นตัวที่ตะโกนอะ ลองไปดูไหม
ได้อยู่พี่ได้ได้ได้
อันนี้อันนี้น่าจะง่ายนะ โอเค
อืม
เจอกันเกวูนะ
มันจะ มันจะไม่ง่ายตรงที่เวลเนี่ยแหละ
เดี๋ยวลองลองดู อุ๊ย โดนตี
ว้าไปแล้วพี่ว้าไปแล้ว
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไม่ไหวก็เจอกันที่เอาโพส
เจอกัน ผมว้ามาไหนผมว่าเนี่ยกดว้ามาผิดที่แป๊บนึงพี่กลับกลับกลับ
ได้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 
ลืมดูแผนที่ลืมดูชื่อเมือง
โอเค
เอ่อ
โหได้อี
โอเค
เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี หมื่นสามเลยอะ ได้เยอะจัด เมื่อวานพี่จะลองมาห้าวทำ quest เมืองอันเนี้ยเกวูดไม่ไหวอ่ะแม่งแบบ <laughs> โหดชิบเป่งเลย
แต่พี่เห็นซอมบี้ทางนู้นปะเนี่ย
ไหนไหนนะ
ทั้งเมืองทั้งเมืองเนี่ยจะเป็นซอมบี้แบบนั้นอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่เห็นแล้ว <laughs> พี่วิ่งผ่านมาเต็มเจอเต็มเลย
และเราใช้ melee สู้กับมันไม่ได้เลยพี่
ใช่ โอ้โห แม่ง
มันไม่ stun เลย
เดี๋ยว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 คืออย่าเพิ่งเห็นนะ อย่าเพิ่งเห็นนะ อย่าเพิ่งเห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> โอ้โห
ผมเอาปืนมาสองกระบอก
พี่ก็สองเช่นกัน พี่เปลี่ยนเป็นนั้นแหละ ไม่ไม่เล่นสาย melee แล้ว พี่เล่นสายเป็นปืนแล้ว คือพี่ดูในคำแนะนำของอ่าคนที่เขามาคอมเมนต์อ่ะ
ของผม
พี่ลองอัพตามเล่นง่ายเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยสำหรับพี่นะ
อืม
หรือพี่อาจจะไม่เหมาะก็ได้
ถ้าเป็นสาย
อะไรนะ
ถ้าเป็นสาย melee อ่ะผมก็ผมก็น่าจะเนี่ยพี่มันวิ่ง
โอ้ยมันวิ่ง มันวิ่ง มันวิ่ง โอ้โหโอ้โหไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่โคตรไวเลยพี่ไม่ไหว
โอ้ยระวังนะ อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ โอ้ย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 
เฮ้ยดีพี่มัน
โอ้ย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 มีอยู่กับพี่ตัวนึงก็พี่ช่วยยิงอยู่พี่ช่วยยิงอยู่
อุ้ยพี่ทีเดียว
เออเออเรียบร้อย
ทีเดียวเอ่อตรงตรงเมื่อกี้บอสตะโกนแล้วเราจะไม่เจ็บแต่มันวิ่งเร็วมาก
โอเค เออ ใช่ พี่ไม่เคยเห็นว่ามันวิ่งไง ไอตัวเมื่อกี้ เออ พี่ก็เลยคิดว่ามันจะง่ายไง
ๆอืม
เรียบร้อย แม่งวิ่งใส่ทุกตัวเลย
ผมก็ ผมก็ลืมไปเลยว่าเออบอสแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
โอ้โหจบเลย โอเค งั้นเราก็มาเตรียมตัวอยู่ใน Harbor Book เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs>
ไปเคลียร์ที่ที่เดิมดีกว่าพี่
ได้ได้ได้
อ้าวหมดฮะ หมดคริสต์มาสหรือยังวะลองไปดูตรงนี้ไหมล่ะพี่
น่าจะยังนะแป๊บนึงนะพี่เอายาเป๊บ
อืมลองไป กำลังคิดที่อยากจะห้าวเป้งไปตีดูสักที
อืม ตรงไหน
ไอ้ตรงข้างๆเราเนี่ยแหละพี่
ไหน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 
สีม่วงๆข้างๆเราเลย
โอ้โหไหวเหรอ เมื่อวานพี่นั้นน่ะ พี่พี่ลองไปมาดูแล้วอ่ะ แม่งคือแบบยังไม่ได้ยิงมันเลย มันวิ่งสับมาปุ๊บ แล้วก็กระโดดใส่ตายเลย ทีเดียว อ่ะลองดูก็ได้มา
ไม่ลองไม่รู้พี่แต่ก็เปลือง อี พี นิดนึงถือว่าประสบการณ์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่เพิ่ง up level มาเมื่อกี้เลย <laughs> ตอนพี่เข้าเมืองมามันมีไอ้ป้องกัน outpost ไง เดี๋ยวนะ เราไปทางไหนวะ
โอ้
ผิดทางนี่ป่ะพี่ โอเค
ทางไหนวะพี่อ๋อทางนู้น
ทางนี้ทางนี้
ผมไม่ได้อัพจ็อกกิ้งมาถ้าอัพจ็อกกิ้งมาก็ยังพอเดินหลบทัน
อ๋อ พี่จ็อกกิ้งเต็ม sprint เต็มแล้วตอนนี้ <laughs> พี่อัพมาสองอันแรกเลย
จ็อกกิ้งผมแค่สองอ่ะส่วนอัพ อี พี ผมเวลห้าแล้วกะว่าเวลห้าสิบก่อนแล้วค่อยรี
<laughs> อ๋อ อ๋อแล้วค่อยรีใช่ไหม
ใช่
มันมันที่เลเวลห้ามันได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ห้าสิบไหม
เอ่อห้าสิบครับถ้าเกิดอยู่ในช่วงอีเวนต์ก็จะเพิ่มเยอะมากเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห โคตรเจ๋ง มาแล้ว ไหนไหนไหน เดี๋ยวเอาพ่อมันก่อน พ่อมันอยู่ไหน มันวิ่งมา เอ้ย มันไม่วิ่งไอ้ตัวนี้ นี่แน่ไม่วิ่งเหรอ เอาไม่วิ่งว่ะ ไม่วิ่ง
เดี๋ยวก็วิ่งพี่เดี๋ยวก็วิ่ง
มันมาแล้วอุ้ยโอ้โหเกือบตาย
มองซ้ายมองขวาแบบ
โอ้โห พี่ดีเติมเลือด
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
เอ้ยยิงอยู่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 นี่แหละ
อุ้ย
ยิงยิงโอ้ยไม่โดน เอ้ยเออคือแบงวิ่งชนพี่ตุยเลย
ผมเก็บ spacebar ไว้ตอนที่มันวิ่งใส่อ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่หลบไอ้ตัวเล็กไปรอบหนึ่งไงเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ my god
ตายไหมตายไหมเดี๋ยวถ้ายังไม่ตายเดี๋ยวพี่วิ่งไป
เกือบตายเกือบตาย เกือบตาย
เดี๋ยวนะพี่พี่กำลังเติมเลือดแป๊บ
โอ้ตายฮะ
เออ ตายไหม
ตาย
มันตายเหรอ
ผมเนี่ยตาย ถ้าไม่ถ้าไม่อัพจ็อกกับสปีดมันไม่รอดจริง
อ่ะโอเคไปเรารู้แล้วนะว่า <laughs> ไม่ไหว
ๆยังไงก็ไม่ไหว
ตัวนี้แม่งโหดจริง
เรา เราไปทำ quest ดีกว่า
<laughs> อ่ะจะได้ลองไงถือว่าเป็นประสบการณ์ไงอ่า
ถึงแม้ว่าเราจะผ่านมาแล้วก็เถอะ
<laughs> แต่ก็ไม่เข็ดนะ
ไม่เข็ดไม่เข็ด
แต่พี่
คิดว่าห้าเป้งพอ
อ่า เมื่อวานพี่ก็อย่างนี้แหละพี่ก็คิดว่าพี่ก็ เลเวลมายี่สิบกว่าไงพี่ก็คิดว่าแบบเออพี่ก็พอตัวเหมือนกันอ่ะเออนึกว่าได้
ยังไงก็ไหว
เดินผ่านไปเท่านั้นแหละตุบเดียวหายไปเลย
<laughs>
ก็ต้องกราบขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับเมียวเกมมิ่งอย่าลืมถูกใจและติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ